สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อัน วิไลปลูกกัน ผักอิหยังหนอ <laughs> ลืมชื่อ ผัก ขึ้นช่ายจ้าพี่น้องจ้าบัดนี้มันก็ เพิ่นเอาไปแน่ เพิ่นมาขอไปปลูกแน่แล้วมัน เกิดยากพี่น้องจ้า มัน วิไลก็เอาไปกินแน่แล้วก็เพิ่นขอไปปลูกแน่แล้วก็พอดีกับ มันบ่งามมันเน่าไปแน่แล้วก็เลยสิ มาเฮ็ด เอาหญ้าเอาออกเอาหากมันก็เหลือจากกินเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่อยากให้จักสิปลูกหยัง ว่าสิเอาผักกาดมาหว่านจ้ะ ถ้า ว่าสิเอาผักกาดมาหว่านถ้ายังบ่ทันได้ไปก็ สิพอได้เก็บกินเนาะ ใครก็ปล่อยให้อันโบกมันว่าง บ่ให้มันว่างซื่อๆแต่ว่าถ้าเอาผักชีมาหว่านนี่ คือสิแล้วเลยล่ะ บ่ทัน ผักกาดมันสิได้กินไวกว่าผักชี ผักกาดปุ๊บปั๊บมาหว่านแป๊บเดียวมันก็ พอได้กินเบี้ยน้อยมันเนาะ ผักชีมันก็สิโดน ถ้าปลูกผักชีมันสิโดนโพดมันสินานได้กินนะจ๊ะ บ่อยากให้ โบกมันว่างบ่อยากให้สถานตรงนี้มันว่างว่างทิ่มซื่อๆ ปลูกนิดปลูกน้อย พอได้อยู่ได้กิน พี่น้องก็เคยเห็นคลิปที่วิไล เอาออกไปเนาะจ้ะเนาะเมื่อก่อนนี้วิไลก็เสียหญ้าเห็นบ่จ้ะเสียหญ้าแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งอันนี้เอ้ย <laughs> บ่แม่นตัดแต่งกิ่งตัด ใบตะไคร้ตัดใบตะไคร้แล้วก็ เสียหญ้าออกให้ใบโหระพา เสียหญ้าไปทั่วเสียหญ้าแล้วเรียบร้อยตรงนี้ออกไปทั่วทั่วแล้วเนาะ ก็ นี่ข้างหลังนี่ ก็เป็น ตังโอคือกันจะขึ้นช่ายคือกัน แต่ว่าเป็นอัน ปลูกวิไลปลูกเอาออกจากนี่แล้วจะไปปลูกผสมผสานกันไป ใครก็ปล่อยให้มันว่างเนาะจ้ะเนาะ มันว่างไว้มันก็บ่มีประโยชน์ก็หว่านผักที่มันพอได้อยู่ได้กิน ถ้าเป็นผักกาดก็สิได้กินไว นี่ก็ โยงไว้ก่อนจ้ะโยงไว้บ่ให้มันแน่น โยงตากแดดไว้จักฮอดค่ำจั่งสิเอาเม็ดผักมาหว่าน เอาเม็ดผักมาหว่านตอนแลงเนาะจ้ะเนาะ โยงๆตากแดดเอา ที่จริงหญ้ามันก็บ่หลายดอกในนี่ หญ้ามันมีน้อยๆ เฮาก็ เพราะว่าวิไลถอนออกไปเรื่อยๆเนาะ โยงไว้มื้อแลงจั่งซื้อมาแล้วจ้ะ ซื้อผักกาดมาแล้ว เม็ดผักกาด มันก็ถ้าเอาผักชีหว่านมันสิโดนเนาะ มันจึงสิได้กิน หญ้ามันบ่หลายดอกจ้ะ หญ้ามันมีน้อยหนึ่ง ก็โยงดินเอาไว้ สองโบกจ้ะ สองโบก สองกระถาง โยงเอาไว้ แล้วก็มื้อแลงจั่งสิเอาเม็ดผักกาดมาหว่าน มีนิดหน่อย หญ้ามีนิดหน่อย โยงหญ้า โยงดินไว้ โยงดินไว้ให้มันบ่แน่นเนาะจ้ะเนาะ โยงดินไว้บ่ให้มันแน่น มัน ให้หน้าดินมันนุ่ม อุ้ย อยากไปตกปลาเด้อพี่น้องจ๋า แล้วเบิ่ง <laughs> ขนาดอยู่ในโบกเลยนี่พี่น้อง ขี้กระเดือน ขี้กระเดือนตัวบักใหญ่ สภาพ พู้นน่ะ ขี้กระเดือน ไส้เดือน โยงไว้ แลงจั่งสิเอาอันผักกาดมาหว่าน โอ้ ปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆ มันก็บ่มีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ ต้องเฮ็ด เฮ็ดพอได้เก็บได้กิน นี่จ้ะ โยงเอาไว้ มื้อแลงสิเอาผักกาดมานั่น นี่ <laughs> ผักชี ผักชีเหลืออยู่ต้นหนึ่งปล่อยเอาไว้ นี่แหละ มื้อแลงจั่งเอาผักกาดมาหว่าน นี่วิไลเอามาแปะไว้เนาะจ้ะเนาะ หมู่มันต้นใหญ่ วิไลเอามาแปะไว้ ก็เพื่อได้กิน โอ้ บักเขือ เก็บไปมื้อนั้นเหลือหลายหน่วยอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เหลืออยู่ต้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นนี้สองเป็นหก ต้นนี้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อู้ แปด 8 10 อีกสี่ 16 หน่วย ต้นพู้นอีก พอสิได้เก็บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า พอสิได้เก็บกินอีกแล้ว บักเขือ โกยดิน โกยดินให้มันนุ่ม แล้วก็ถางหญ้าออก เอาหญ้าออกไอ้ไว้ มื้อแลงสิเอาอัน ผักกาดมาหว่าน จริงๆวิไลอยากหว่านผักชี เพราะวิไลมักกินผักชีเนาะผักชีจีน อยากหว่านผักชีพื้นตรงนี้ตะกี้ที่พี่น้องเห็นนี่สิแม่นผักกาดหมดเนาะจ้ะเนาะตรงดอกไม้ตรงหยังนี่วิไลปลูกผักกาดบัดนี้ปลูกหมดแล้วกินหมดแล้ว <laughs> กินหมดแล้วก็ดอกไม้ก็ใหญ่ขึ้นแล้วข้างพื้นข้างล่างนี่พื้นล่างนี่ตะไคร้ก็ใหญ่แล้วต้นบักเขือก็ใหญ่แล้วแล้วก็ต้นดอกมงดอกไม้ก็สูงขึ้นมาแล้วก็พื้นข้างล่างก็บ่สามารถสิหว่านผักกาดได้เนาะวิไลก็เลยบ่ได้หว่านบัดนี้วิไลเอาตั้งโอออกเพราะว่า มันกินไปแล้วกินไปแน่แล้วก็หมดไปแน่แล้วก็มันเน่าไปแน่เพิ่นขอไปแน่วิไลสิเอาออกแล้วก็เอาผักกาดมาใส่อีกสองโบกนั่นก็ผัดกันนั่นก็โอเคอยู่ดอกพอได้อยู่พอได้กินเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ที่เป็นผัวเป็นเมียนี่อาจจะบ่คือวิไลเนาะแต่สำหรับผู้ที่บ่เป็นผัวเป็นเมียนี่มี PFC ผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์วิไลมา PFC ผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่า กะเพิ่นก็ถามวิไลเนาะเพิ่นคุยใน Messenger เพราะว่า ถ้าใครอยากคุยกับวิไลอยู่ในโปรไฟล์ของวิไลก็สิมี Facebook เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็คุยมาใน Messenger เพิ่นก็ถามวิไลว่า เป็นหยังคือว่าบ่ทันได้แต่งงานบ่ทันได้แต่งงานติแล้ว เพิ่นก็คุยมาเนาะจ้ะเนาะคุยก็สารทุกข์สุขดิบถามไถ่ธรรมดาแล้วเพิ่นก็อยู่ ประเทศเยอรมันคือกันเพิ่นมาเป็น FC วิไลเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยถามเพิ่นก็อยู่เยอรมันทาง ถ้าถามว่าอยู่ในไกลจากเมืองเชียนบ่ถ้าเฮาเบิ่งในแมปนี่ก็ <laughs> อาจจะบ่ไกลเนาะจ้ะเนาะว่า ในเมืองหยังบ่วิไลก็จำบ่ได้เพราะมันอ่านยากแต่ว่าก็บ่ไกลจากเมืองเชียนเพิ่นก็ถามวิไลมาว่า เป็นหยังคือว่าบ่ทันได้แต่ง บ่ได้แต่งติแล้วก็ ที่เพิ่นเห็นเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆของวิไลไปเบิ่งคลิปก็เห็นว่ามีการไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เราเห็นว่า ระยะคลิปนั้นมันโดนเป็นปีแล้วที่ โอ้ย เหี่ยย่อยใส่ตาพี่น้องจ๋า <laughs> เหี่ยย่อยใส่ตาขี้ดิน มันก็เลย ถามว่า ถ้ามาวีซ่า3เดือนคือมาวีซ่าหยังคือได้อยู่โดนเพราะบ่ได้แต่งก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังเนาะจ้ะเนาะก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟังแล้วก็เลยบอกกับเพิ่นว่าอันแต่ละคลิปแต่ละคลิปวิไลก็อธิบายวิไลก็บอกไว้อยู่ว่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่ทันแต่งคือกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แล้วเพิ่นก็เว้ากันแล้วก็ติดตลกเนาะวิไลก็เลยบอกว่าใจจริงๆก็ถามจริงว่าอยากอยู่พุ่นหรืออยากอยู่พี้อยากอยู่ใดอยากอยู่ทางใดหลายกว่าก็เลยว่า แต่เป็นอีหลีเด้อพี่น้องจ๋าผู้อื่นสิเป็นคือวิไลบ่ฮู้แต่คนที่ได้แต่งแล้วอาจสิบ่เป็น คือว่า วิไล ช่วงอยู่กับพ่อใหญ่อยู่พุ่นถ้าไปอยู่พุ่นแล้วมันสิเป็นปีเนาะพี่น้องเนาะหรือบ่ทันได้ไป3เดือนช่วงที่อยู่นำกันนี่ ไม่ได้หน้าเงินนะคะแต่เราให้ฟังค่ะเอามาเล่าเอามาพูดเอามาแชร์เอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นยังไงมันอยู่ยังไงบางคน แบบว่า คือว่า เฮาอยู่นำเพิ่นเฮาอยู่บ้าน เพิ่นเว้ากับวิไลเด้นี่ อันเอื้อยว่าถ้าอยู่บ้านนี่มันสิดีกว่าเด้เนาะ ว่าซั่นว่า เงินเดือนก็ได้หลายกว่า แต่อยู่นำกันยามไปหากันน่ะ เงินเดือนบ่ได้ แม่นอีหลีเด้จ้ะพี่น้องจ๋า วิไลไปอยู่กับพ่อใหญ่ปีหนึ่ง วิไลบ่ได้ใช้เงินหยังเลย เพราะว่าอยู่ทางบ้านก็บ่ว่าได้ส่ง ส่งอยู่จ้า ก็ส่ง แต่ว่าบ้านนอกเฮาเนาะ มันสิมีค่านู่นค่านี่ในหมู่บ้านเนาะ ที่วิไลเฮ็ดเอาไว้ มันก็บ่ได้มากมาย บ่ได้หลาย บ่ถึงกับแบบว่ามากมายเนาะ มันก็พอได้ส่ง แต่ว่าถ้าถามว่าเงินส่วนตัววิไล หรือว่าเงินส่วนที่เพิ่นจะให้เป็นเงินเดือนให้วิไล วิไลบ่ได้ <laughs> จากที่ถ้าวิไลอยู่บ้านนะ เพิ่นให้นะ เดือนหนึ่งนะ ได้ใช้หลายกว่าอยู่พุ้นอีก แล้วก็ได้มีเงินเข้ามือกว่าอยู่นำเพิ่น <laughs> คือเป็นเงินส่วนที่เพิ่นให้เด้ วิไลบ่ได้งกนะคะ ผู้ใดเป็นเมียฝรั่งก็ต้องงกคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าถามว่าอยู่นำกัน เพิ่นสิให้เงินเดือนเฮาท่อที่เฮาอยู่บ้านบ่ บ่จ้ะ อยู่นำกันเพิ่นให้เงินเดือนเฮาบ่ท่อเฮาอยู่บ้าน เฮาอยู่บ้านเฮาอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ เพิ่นส่งมาให้เฮาใช้ เฮาได้หลายกว่าเฮาอยู่นำเพิ่น เพราะอยู่นำเพิ่น เพิ่นบ่ได้ให้เด้จ้ะ เพิ่นให้ก็นิดๆหน่อยๆ บ่ได้มากมาย ก็ถึงว่า แต่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ อยู่บ้านก็ดีอย่างหนึ่ง เงินเดือน <laughs> แต่ว่าความคิดฮอดมันก็บ่คือว่าล่ะจ้ะเนาะ มันก็ได้อย่างเสียอย่าง ได้จั่งหนึ่งแล้วก็เสียอย่างหนึ่ง มันก็ห่างกัน มันก็บ่ดี กันเว้าก็คุยกันนำพี่เขาเนาะ พี่เขาก็เลยว่าเพิ่นก็บ่ทันแต่งคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็อยู่จั่งซี้คือวิไลละ เที่ยวไปเที่ยวมา เที่ยวไปเที่ยวมา แล้วเพิ่นก็มีอายุแล้วเนาะ เพิ่นก็สิ 60 แล้วเนาะ เพิ่นก็เลย บัดนี้เพิ่นก็เลยสิว่า เพิ่นสิเดินเรื่องแต่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยถามวิไลว่า เดินเรื่องแต่งเฮ็ดจั่งใด วิไลก็เลยบอกว่า การเดินเรื่องแต่ง การเรื่องเฮ็ดวีซ่าแต่งนี่ วิไลบ่มีประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะ วิไลบ่มีประสบการณ์ในการทำวีซ่าแต่ง ก็เลยแนะนำพี่ลาวว่า ให้ไปเสิร์ชเบิ่ง ให้ไป อาจจะมีเพื่อนๆในสายยูที่เพิ่นออกคลิปมา หรือว่าเข้าไปเบิ่งใน เสิร์ชเบิ่งในของสถานทูตนะ เพราะว่าวิไลแนะนำเพิ่นได้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่า แล้วก็บางเทื่อถ้าเพิ่นเข้าในกลุ่มเมียเยอรมัน เพิ่นอาจสิพ้อ อาจสิเห็น อาจสิมีเขาเจ้าเอามาเฮ็ดคลิปมาแชร์ประสบการณ์การทำวีซ่าแต่ง วิไลก็เลยบอกว่าวิไลบ่มีประสบการณ์ เพราะวิไลบ่ทันได้แต่ง วิไลบ่มีประสบการณ์ทำวีซ่าแต่ง วิไลมีประสบการณ์กันว่าทำวีซ่าแค่เพื่อเรียนเนาะจ้ะเนาะ ทำวีซ่าปีเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ทำรอบสอง วิไลบ่ทันได้ผ่านเลย วิไลก็ยังรออยู่ วิไลก็แนะนำเพิ่นไปจั่งซี้เนาะนะ ก็เว้าหัวนัวม่วนกันไปเนาะจ้ะ คุยกันไป เพราะว่าก็คนอีสานนำกัน แล้วก็พอดีกับไปได้แฟนอยู่ทางเดียวกัน พี่ลาวก็คนขอนแก่นนี่จ้ะ ลาวอยู่ในขอนแก่น ลาวมีอายุแล้วล่ะ ก็เลยแนะนำลาวไปได้ส่ำนั้นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ขุดดินโยกดินเรียบร้อย ก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งคุยกันอยู่ในสวน นั่งคุยกันอยู่ในดงดอกบานชื่น แต่วิไลเด้อบ่ชื่นดอกค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า ก็มาเว้าเรื่องพี่เพิ่นถามในเรื่องการวีซ่าแต่งนิดๆหน่อยๆ แล้วก็วิไลก็เฮ็ดเวียกแล้วๆ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายเนาะจ้ะเนาะ ให้มีแต่ความสุขเนาะจ้ะเนาะ สมหวังดังปรารถนาทุกอย่าง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ